สวัสดีครับลุงเหนือครับผมวันนี้ลุงเหนือมาแล้วครับ อ่าจะทำกับข้าว เมนูพิเศษวันนี้ครับผมแกงแกงเผ็ดใช่ไหมแม่ แกงเผ็ดแกงเผ็ดอ่าแบบเมืองใต้นะครับใช้พริกแกงใต้นะครับ นี่ครับ แกงเผ็ดนะครับอันนี้มะเขือนะครับ อันนี้เนื้อวัวนะครับจะเป็นแกงเนื้อนะอันนี้พริกแกงใต้นะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงต่างๆเนาะ อันนี้เป็นรสดีครับน้ำตาลปี๊บใบมะกรูด อันนี้หางกะทิอันนี้หัวกะทินะครับอ่าแม่ลุย เติมหัวกะทิลงไป พริกแกงใต้นะครับเช่นเดิมครับ ป้านางเขาชอบพริกแกงใต้ครับ
ชอบจัดจัด
กินแล้วก็ฮ้อนเนาะ
พอไหมอีกนิดเนาะ
เดี๋ยวเผ็ดหลายเด้อมันฮ้อนพอแล้วก้า
พอได้ เอาเอา ไหนล่ะ
ถ้าใครชอบเผ็ดเอาพริกขี้หนูมากัด ลุงเหนือกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะฮ้อน แก๊สแดงๆอยู่ใช่ไหมแม่ โอ้ยมัว ถ่ายอีกละมุมมันมุมนั้นมัว หัวกะทิมันมากเลยแม่ หัวกะทิมันน่าดูเลย อืมใช้ได้เลยแก
จะน้อยเลยหมื่น
ครับผมทีนี้ป้านางก็จะเริ่มใส่เนื้อแล้วนะครับ ใส่เนื้อ ครับเดี๋ยวพริกแกงกำลังเดือดนะครับ การทำอาหารนะครับไม่ยากเลยครับ
เนื้อใส่
โหเนื้อสวยมากเลยครับท่านผู้ชมเนื้อสวยสวย
เนื้อติดมันหน่อยๆเลยแซ่บ
อืม เนื้อติดมันป้านางบอกต้องอร่อย
มันจังสิแซ่บ
นี่คือแกงเผ็ดเมืองใต้เนื้อวัว ป๊อบกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
บอก
ตามมาแตง เติมหัวกะทิเข้าไปให้มันๆแซ่บๆเลยแม่
รับรองว่าแซ่บ ตุ๋นไว้จะข้าวเนาะ เดี๋ยวได้เปล่าปรุงรสกันยังตุ๋น เดี๋ยวจะต้องตุ๋นไว้ เดี๋ยวคั่วก่อน แล้วเติมหางตุ๋นไว้ เติมใบมะกรูด
ลงไป
ปรุงรสเนาะแล้วก็ตุ๋นไว้
ตาลปี๊บ
ถ้าบ่หวานเพิ่มได้ก็มันหวานมันจะเอาขึ้นยาก น้ำตาลปี๊บน้ำปลาสักหน่อย
น้ำปลาดี
รสดีกะเอาเนาะ
พอประมาณ
ชูรส
ผงอูมามิ อืมน่ากินอ่ะ น่ากินมากเลยท่านผู้ชม
มีอย่างนึงเดี๋ยวเติมกะปิสักนิด มะนาวใส่กะปิสักหน่อย ใส่กะปิ เดี๋ยวจะเติมหางล้วน อันนั้นเราจักหน่อย มันติดกัน เติมหางตุนไว้เนาะ
อืมเติมหางตุ๋นไว้
เติมหาง
กะทิสด นะ โอเค ฝาปิด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตุ๋นเสร็จแล้วเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วมาดูมันจะน่ากินก่อนนะเจ้าดิ เออโอเคเลยครับผม น่ากินมากเลยครับ กินกับขนมจีนเนาะท่านผู้ชมเนาะขนมจีน
พอดีเลย อืมกินเหลือเลย
นี่ไหนตู้อ่ะ สามวัน
อืมอืม
นะ
บุ้งไหมเนาะ
ใส่ยาแฮมบอลเอามะเขือมาใส่กะ
ไก่นี่
อ๋อใส่มะเขือกะ
เอาพริกแดงลงก่อน พริกแดง
อันนี้เป็นพริกแต่งหน้าให้สวยงาม โอ้ไอร้อนวะ กล้องมัว
มะเขือ
ใส่มะเขือลงไป กินผักเยอะๆ กินเนื้อน้อยๆ <laughs> นี่ครับหม้อเนี่ยนะครับ กินได้ทั้งครอบครัวเลยครับผมมวยละ
เอาปิดฝาไว้ก่อน
อ่าปิดฝาปิดฝาปิดฝาซะก่อน ครับ โอ้ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยครับเดือดพล่านพล่านเลยครับภาษาไทยเรียกว่าเดือดพล่านพล่าน
มา
มะเขือสุกยัง
อ้าว
ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะท่านผู้ชมนะมันควันมันตีกล้อง นี่ใส่โหระพาลงไปแล้วหอมมากเลยน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมครับได้ระวังหม้อ
อ๋อ
แจ๋วเลย
อ๋อ
เอาถ้วยใส่ถ้วยนะ
อ่ะ
ตักใส่ถ้วยปิดแก๊สกะ ป้านางเขาทำกับข้าวสบายเลยว่าเขานั่งทำอยู่ตรงนี้สบาย โอเค มาตัก
ใส่ถ้วยนี่เหรอ
นั่นละ
มะเขือก่อน
สวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหน่ากินมากเอาขนมจีนมานี่ แหลมเลย
พอแล้วเนาะ
เนาะ
อ่า
น่ากินที่สุดเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับ แกงเผ็ดเนื้อ วัว แกงเผ็ดเนื้อวัวแบบฉบับภาคใต้นะครับเป็นพริกเป็นพริกแกงใต้นะนี่ครับ น่ากินจังเลยครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ นะท่านผู้ชมครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อแกงเนื้อแกงเนื้อ
กินข้าวกินข้าว
อืม
ลำกอลำกัน โอ้ยแกงเนื้อกับ ปีกไก่ทอด เนื้อพอแล้ว กินไปพอแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ก็ร้อนแล้วเนาะ ซุปปุ๊บกินปั๊บ เผ็ด เผ็ดได้ใจเลยเกินพี่น้องเลย